ย่องเข้พเนจร ยังพเนจร อยู่ที่กาญจนบุรี มาชม รถจักรไอน้ำ รถจักรไอน้ำ ซึ่ง ผลิตในประเทศญี่ปุ่น นำมาใช้ในปีพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ถึงพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า การรถไฟแห่งประเทศไทย มอบให้จังหวัดกาญจนบุรีไว้ณน้ำตกไทรโยคน้อย เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ และ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ตามนโยบายของ ผู้ว่าราชการเมืองกาญจนบุรีท่านสุชาญ พงษ์เหนือนั่นเอง ได้รับมอบเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สามสิบแปด มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะได้มาชม หัวรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์สมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมดู พร้อมๆกัน ในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปีสองสี่ แปดหก ญี่ปุ่นนำเชลยศึกสัมพันธมิตรหลายประเทศพร้อมกับ กรรมกร ชาวเอเชียหลายประเทศ มาสร้างทางรถไฟสายมรณะเรียกว่าทางรถไฟ สายแม่น้ำ แม่น้ำแควนั่นเอง การสร้างรถไฟนั้นเป็นด้วยความยากลำบาก เต็มไปด้วย ไข้ป่า อาหารการกินขาดแคลน ทำให้บรรดาเชลยศึกสัมพันธมิตร และบรรดา กรรมกรชาวเอเชีย ล้มตายกันมากมายหลายหมื่นคนนั่นเอง สถานีน้ำตกไทรโยคน้อย กำลังสตาร์ทเครื่อง พร้อมที่จะย้อนกลับผ่าน สะพานข้ามแม่น้ำแคว ซ้ายมรณะ เป็นที่ท่องเที่ยวชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ครึ่ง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  หัวรถไฟไอน้ำตั้งโชว์ที่น้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเอง เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย เปิดบูดก้องมาแต่ไกล หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จะลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิรา หัวรถไฟ ประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง ถ้ามาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย ขวามือสุดจะเป็นจุดแสดง รถไฟ หัวรถไฟไอน้ำประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง จะได้ย้อนลำลึกลำลึกนึกถึง ความโหดร้ายของคำว่าสงครามนั่นเอง ทหารสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชีย ล้มตายไปเป็นอันมาก สถานีน้ำตกไทรโยคน้อย กำลังจะเดินทาง ผ่านแม่น้ำแคว หรือเส้นทางน้ำตก สายมรณะ สายประวัติศาสตร์นั่นเอง
รวมกันใช่ปะ
ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว เที่ยวรถไฟสายน้ำตก กำลังสตาร์ทเครื่อง วอร์มเครื่อง รอรับนักท่องเที่ยว ผ่าน เส้นทางสายรถไฟมรณะ ประวัติศาสตร์นั่นเอง ถึงก็ช่างแล้วไปถึงก็ช่าง ถึงก็ช่างแล้วไปถึงก็ช่างพี่น้อง สถานีน้ำตก ไทรโยคน้อยนั่นเอง